ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการ ทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังกำลังฟังเสียงจาก ทิดบ้วนบางประมาอดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์นะครับ เราคุยกันถึงเรื่องของวันมาฆบูชา รายการทิดบ้วนชวนคุยยามเช้าวันนี้ผมได้คุยเรื่องของ อ่าหลักของมาฆบูชา คือการละความชั่วทำความดีและทำจิตใจให้ผ่องใส นะและผมก็พูดถึงแนวทางในการละความชั่วคือการยึดมั่นในศีลห้าข้ออย่างเคร่งครัด คราวนี้ หลักต่อมาของมาฆบูชาคือการทำความดี ทำความดีหลายคนบอกว่าไม่รู้จะทำยังไงถึงจะเรียกว่าทำความดี นะดีของใคร ถ้าหลักของการทำความดีเราเป็นฆราวาสง่ายๆเลยครับ ง่ายมากเลย คือ เมื่อมีศีลเป็นข้อห้าม ก็มีธรรมธรรมะ เป็นข้อแนะนำให้ปฏิบัติ การทำความดีเราก็ทำ ยึดมั่นในหลักธรรมะห้าข้ออย่างเคร่งครัด เอาเรามาทบทวนกัน นะฮะส่วนมากศีลเนี่ยมีคนพอตอบได้นะแต่พอไปถามบอกธรรมห้าข้อ อึ้งทุกคนยิ่งเด็กปัจจุบันเนี่ยไม่รู้เลย นะครับเอาธรรมข้อที่หนึ่งมันก็ล้อกันกับศีล เมื่อศีลไม่ให้ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ธรรมก็คือนอกจากเราไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตแล้ว เราก็ยังมีเมตตากรุณา เมตตา ใครเดือดร้อน เราก็ช่วย นะเขาติดขัดเรื่องอะไรขอความช่วยเหลือเราช่วยได้เราช่วย กรุณา แม้เขาไม่เดือดร้อน แต่เราก็มีความกรุณาต่อกัน นะครับวันนี้เราแกง ที่บ้าน โอ้ ต้องหม้อเบอเริ่ม กินยังไงก็ไม่หมด เราก็ตักแกงที่เหลือเอื้อเฟื้อแบ่งปันบ้านใกล้เรือนเคียงเหมือนสมัยทิดบ้วนบางประมาเด็กๆนะครับใครทำตำรับกับข้าวอะไรเขาก็ไปแจกไปให้กันนี่เป็นความกรุณา นะฮะการเป็นผู้ให้ครับ เพราะการเป็นผู้ให้ด้วยใจบริสุทธิ์นั้นย่อมอย่างน้อยที่สุดเราจะได้ความสุขในเบื้องต้นแล้ว นี่คือข้อที่หนึ่ง ธรรมข้อที่สองธรรมะข้อที่สอง นะครับ ข้อที่สองนั้นเมื่อเราไม่อ่า เรียกว่าไม่ลักขโมยไม่ปล้นทรัพย์ไม่ประสงค์ต่อทรัพย์ผู้อื่น เราก็ประกอบสัมมาอาชีพ นะครับ คุณจะเป็นอะไร คุณจะเป็นทหารคุณจะเป็นตำรวจคุณจะเป็นครูเป็นหมอเป็นวิศวกร หรือแม้กระทั่งจะเป็นผู้ใช้แรงงานอะไรอะไรก็แล้วแต่ นะครับ ถ้าเรานั้น เป็นผู้ที่ ให้ความสำคัญกับอาชีพของเรา เคารพ ปรัชญาหลักการของอาชีพของเราอย่างผมเนี่ยเป็นอาจารย์ นะก็เรียกง่ายๆว่าแต่มีเขาก็มีตำแหน่งครูตำแหน่งอาจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์รองศาสตราจารย์ศาสตราจารย์แล้วก็ว่ากันไป นะครับแต่ว่าที่ผม จะพูดย้ำ เสมอว่า ในการที่เราเป็นครูนั้นเราก็ต้องเป็นผู้สร้าง สร้างคนให้เป็นมนุษย์ เป็นมนุษย์เป็นไง ก็เป็นมนุษย์ก็เป็นได้เพราะใจสูง สอนลูกศิษย์ให้จิตใจสูง นะฮะ เหมือนที่อาจารย์พุทธทาสท่านว่า เป็นมนุษย์เป็นได้เพราะใจสูงเหมือนหนึ่งยุงมีดีที่แววขน ถ้าใจต่ำเป็นได้แต่เพียงคน ก็เสียทีที่ตนได้เกิดมา ใจสะอาดใจสว่างใจสงบ ถ้ามีครบจึงเรียกมนุษย์ศาสตร์เพราะทำถูกพูดถูกทุกเวลา เปรมปรีดาสุขสันต์ทุกวันเอ่ยเนี่ยนะฮะ เพราะฉะนั้น อันนี้ก็เป็นการทำความดี ข้อที่สอง ข้อที่สาม ข้อที่สามคืออะไรครับ คือถ้าเป็นศีลก็บอกว่าไม่ประพฤติผิดในกาม ถ้าเป็นธรรมะข้อที่สาม นะธรรมก็คือ การสังวรในกาม เรื่องกามราคะนั้น มันเป็นเรื่องธรรมชาติมนุษย์ แต่ มนุษย์มีกรอบของวัฒนธรรมประเพณี นะและหลักของศาสนาที่คุณยึดถือ คุณก็พิจารณาให้เหมาะสมตามหลักธรรม ของศาสนาท่าน หรือตามกรอบประเพณีของท่าน ใช่ไหมครับ อย่างถ้าเป็นคนไทยเรา เราก็บอกว่าให้มีผัวเดียวเมียเดียว นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องซื่อสัตย์ต่อภรรยา ภรรยาก็ซื่อสัตย์ต่อสามี ถ้ามีความต้องการใน เรื่องของฮอร์โมนเพศมันกระตุ้นมันเร่งเร้า เราก็รู้จักคำว่าอัตตาหิอัตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ไม่ใช่ไปข่มขืนปล้นจี้ฆ่า หรือแม้กระทั่งไม่ละเว้นลูกหลานใครต่อใครในบ้าน ไอ้นี้เรียกว่าไม่สังวรในกาม ซึ่งเป็นปัญหาของสังคมไทยเยอะ สถาบันครอบครัวก็เละเทะ ก็เพราะเหตุแห่งการไม่ประพฤติธรรมในข้อนี้ นะครับ อ้าว ธรรมข้อที่สี่ ศีลข้อที่สี่บอกว่า นะไม่โกหกหลอกลวง นะครับธรรมข้อที่สี่ก็คือความซื่อสัตย์สุจริต ซื่อสัตย์ต่อตนเอง นะ บางทีเราโกหกคนอื่นได้ นะแต่โกหกตัวเองไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้น ความซื่อสัตย์เนี่ย มันก็จะนำมาซึ่งสิ่งดีงาม มันก็จะไม่เกิดการทุจริต คอร์รัปชัน มันก็จะมีไม่มีการไปพูดจา โกหกหลอกลวงให้คนอื่นต้องเสียผลในเรื่องใดๆก็แล้วแต่ ซึ่ง ความซื่อสัตย์สุจริตนั้น เป็น สิ่งที่ถ้าใครมีในตัว นะครับ จะเดินเหินไปไหนมันสบายครับ นะ ไม่โกหกใคร แล้วก็มีเป็นคนมีความซื่อสัตย์ นะตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้เป็นคำเปรียบเปรยเป็นคำเปรียบเทียบ นะครับเพราะว่าความซื่อสัตย์สุจริตนั้นจะเป็นเกราะคุ้มกันแต่เรื่องนี้ต้องระวัง เพราะเดี๋ยวนี้ มันมีคนอ้าง นะว่าโอ้ยฉันเนี่ยเป็นพวกคนดี ฉันเนี่ยคนดีถ้าคนอื่นคนคนละพวกกับฉันเนี่ยเลว นะฉันเนี่ยดี นะแล้วก็นึกว่าคนอื่นนะเขาจะเลวซะหมด นะแล้วก็กลายเป็นความเลวของตัวเองที่ไปมองว่าคนอื่นเนี่ยเขาเลวฉันดีคนเดียวอย่างนี้เป็นต้นนะครับอ่าคราวนี้ เราก็ไปถึงเรื่องของอ่า ธรรมข้อที่ห้า คือการมีสติสัมปชัญญะ ไอ้ตัวที่จะทำลายสติสัมปชัญญะของเราคืออะไรครับ ก็คือ การที่เราไปดื่มเครื่องดองของเมา ไปเสพติดยาบ้า หรือจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ และเราก็กลายเป็นผู้เสียสติไม่รู้แม้แต่ว่าตัวเองเป็นใคร ทำอะไร นะเสพยาเข้าไปก็ทักค้าทำร้ายทำลายพ่อแม่ปู่ย่าตาทวด นะโดยอ้างว่าฉันเมาฉันไม่รู้เรื่องฉันประสาทหลอน เอาก็อย่าไปเสพสิ เพราะถ้าเสพแล้วหรือดื่มแล้วมันทำให้เราเสียสติ เราก็ต้องไม่ดื่ม เราก็ต้องไม่เสพ นะฮะเพราะฉะนั้นการเป็นผู้มีสติแม้คุณไม่ดื่มคุณไม่เสพ คุณยังต้องบอกตัวเองตลอดเวลาเวลาเนี้ย ก็เอาเพลงทิดบ้วนบางปะมามาพูดกันแล้วกัน เธอคือใครเธอมาจากไหนเธอมาทำอะไรเพื่ออะไรช่วยบอกฉันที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  ทางไหนคือทางที่เธอจะเป็น ทางไหนคือทางที่เธอจะไปเธอจะเป็นเธอจะไปได้อย่างไรช่วยบอกฉันทีเนี่ย เนื้อเพลงง่ายๆ อันนี้ก็คือที่จริงควรจะชื่อว่าเพลงสติแต่ผมไปตั้งชื่อเพลงว่าเธอคือใคร เราอยู่ในบ้าน ตอนนี้เราเป็นสามีของภรรยา หน้าที่สามีต้องปฏิบัติต่อภรรยาทำไง เราเป็นภรรยา หน้าที่ต้องปฏิบัติต่อสามีทำไง เราเป็นแม่ เราเป็นพ่อ เราเป็นลูกเราเป็นหลาน เราจะต้องปฏิบัติต่อบุคคลรอบตัวเราที่เราเรียกว่าทิศหกเนี่ย นะ พ่อแม่ครูอาจารย์ผู้ใต้ บ่าวไพร่หรือจะเป็นเพื่อนสนิทมิตรสหายพระสงฆ์อะไรก็ว่าไปเนี่ยทิศหกท่านก็ไปทบทวนดู นั่นแหละครับ นี่คือ หลักของมาฆบูชาที่บอกว่าให้ทำความดี จากเราละความชั่วคือไม่ประพฤติผิดศีลแล้ว เราก็มีแนวทางในการทำความดีด้วย ธรรมห้าข้อที่เราเรียกว่าศีลธรรม ผม ยืนยันว่าที่ผมพูดนั้น ไม่ใช่เรื่องคร่ำครึ ศีลธรรมเป็นเรื่องทันสมัยไฮเทคทุกสังคมถ้าศีลธรรมมีสังคมจะอยู่เป็นสุขอาจารย์พุทธทาสท่านถึงได้กล่าวไว้ นะฮะก่อนจะมรณภาพว่าถ้าศีลธรรมไม่กลับมาในหมู่ยุวชนจะโลกาวินาศนะครับ ท่านผู้ฟังครับ ถ้าท่านสงสัยเพิ่มเติมนะครับ ส่งถึง จดหมายนะ ทิดบ้วนบางประมา ตู้ปนสิบสองกำแพงแสนนครปฐมเจ็ด สามหนึ่งสี่ศูนย์ ถ้าส่งไลน์ก็ ไอ ดี ไลน์นะครับ แอท ไซน์ บี ยู เอ เอ็น สองสี่เก้าสี่ ท่านจะสั่งซื้อ ฟิโปเนกกำจัดปลวกทั้งในไร่นาและในบ้าน นะครับก็สั่งมาได้ทาง ไอ ดี ไลน์ สั่งซื้อ โอโลซอยอัลตร้า ที่จะไปราดรถเพื่อที่จะให้น้ำซึมลงดินได้ดีก็สั่งมาได้ หรือจะเป็น พรีแอม สาร กำจัด แมลงหวี่ขาว แล้วก็เพลี้ยแป้งนะแมลงปากดูดต่างๆนะครับเป็นสาร อินทรีย์ใช้ได้ทั้งระบบเกษตรอินทรีย์แล้วก็เกษตร จี เอ พี นะครับ วันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับฟังรายการครับ
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร